ตอนที่สิบห้า Remembrance ความทรงจำระหว่างเราสอง เรียกว่าเรื่องราวมันเข้มข้นเรื่อยๆเนี่ย ตอนที่สิบห้าแล้วนะครับของ A Plague Tale Innocence นะครับ อมิเซียกลับมาแล้วเนาะอันนี้
Oh, Amicia! She's awake!
อมิเซีย นางตื่น แล้ว
Stay calm, Amicia.
เจก่อนนะอมิเซีย
Hugo.
ฮิวโก้
Arthur and I tracked you down, but...
อาเธอร์กับข้าหาเจ้าจนทั่ว
You disappeared for three days, Amicia.
เลย เจ้าหายไปแล้ว สามวันเลยนะอมิเซีย
You almost died.
เจ้า เกือบตาย
We were so worried.
เราเป็นห่วงแทบแย่
Hugo.
ฮิวโก้ล่ะ ก็ยังไม่มา
Leave me alone.
ปล่อยข้าอยู่คนเดียว หลังจากที่ฝันร้ายวันนั้นนะครับ ผ่านมาแล้วร่วมเดือน ก็ยังคงตามหาฮิวโก้ไม่ได้
Come on, stop dreaming.
เอาละ เลิกฝันได้ แล้ว
The others must be up.
คนอื่นน่าจะตื่นแล้ว ล่ะ
The rats will be coming.
หนูกำลังจะมา
We need to light the fires.
เราต้องจุดไฟแล้วครับ มกราคมหนึ่งสามสี่เก้า
Come on!
ทำไมไม่เปิดนะ เร็วเข้า
Please open, will you?
เปิดได้แล้วขอร้อง ทำอะไรลูคัส
Is the lock still frozen?
ล็อกมันแข็งเหรอ
Uh,
ใช่
yes. It's a tough winter this year.
หน้าหนาวปีนี้มันหนาวมากอะ
Anyway, how was your nap?
ว่าแต่เ จ้านอนสบายดี
Feeling better?
ไหม
A little.
รู้สึกดีขึ้นหรือยัง
Did you
นิดหน่อย
dream of him again?
แล้วเจ้าฝันถึงเขาหรือเปล่า
Yes.
I'm going to prepare a special brew of Saint John's wort for you.
ใช่ งั้นเดี๋ยวข้าจะทำยาเซนต์จอห์นวอร์ดให้
That's all right, Lucas.
ไม่เป็นไรลูคัส
I don't need it.
ข้าไม่ต้องการมันหรอก
I miss him, that's all.
ข้าคิดถึงเขาแค่นั้นเอง
I have to accept that he won't be coming back.
แต่ข้า ต้อง ยอมรับว่า เขาคงไม่กลับมาแล้ว
Amicia, you're going to be all right?
เอมิเซีย เจ้าจะไม่เป็นไรนะ ใช่
I'm going to go see the others.
ข้าจะไปหาคน อื่นก่อนนะ
Oh, can you tell Melly about
อ๋อบอกเมลี่ทีนะ
The chest, of course.
เรื่องหีบใช่ไหมแน่นอน
<sighs> Melly's going to say something like, you should just piss on it.
เมลี่จะต้องบอกว่า
But it's way too cold for that.
ก็ฉี่ใส่มัน สิแต่มันอาจจะตาย
I think Roderick is working in the yard.
<laughs> โอเคมากองไฟ ข้าคิดว่ารถดีคงจะทำงานที่สวน เอาละระหว่างนี้เก็บของก่อนแล้วกันนะครับ ตามหาคนอื่นให้เจอเนาะ พูดคุยกันก่อน นี่ก็ร่วมเดือนละที่ฮิวโก้หายไปนะครับวันนี้ โอ้โห ยาวนานมากจริงๆ ให้ตายสิ นิ้วไม่รู้สึกแล้ว <laughs> แสดงว่าหนาวจัด มากๆ
You're lonely too, aren't you?
เจ้าคงเหงา หน้าดูสินะ
Come on, cheer up.
เอาละ
One more day.
สู้ๆแล้วกัน อีกวันเดียว เราก็ต้องออกเดินทางกันแล้วใช่ไหมมาตามหาฮิวโก้ให้เจอ ต้องมายืนมองสร้อยที่มีแค่อันเดียวนะครับอันนี้ โอ้โห เป็นเดือนเดือนนี้ก็ไม่ไหวจริงๆนะ แล้วก็ห้องนี้ล่ะ เปิดประตูไว้
Oh, what are you doing here?
อ๋อ ว่าแต่เจ้าทำอะไรที่นี่เนี่ย
It's the middle of winter.
ใจกลางหน้าหนาว เด็ดขึ้นมาข้างบน
Hugo should have found you.
เลย ฮิวโก้น่าจะเจอเจ้านะ เอามาใส่ไว้นะครับ ดอกร็อกฟลอยนะครับวันนี้ เอ่อ โต๊ะนะครับ ดูหน่อยสิ
These things.
ของพวกนี้
I remember each place,
ข้าจำได้ว่าข้าเก็บมาจากที่ไหน
each moment.
ทุกๆ moment ที่ข้าได้เจอ โอ้โห ความทรงจำระหว่างเราสองจริงๆว่ะ part นี้ สมชื่อ โอเคมา เดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่าเนาะ ข้างล่างก็น่าจะเป็นห้องแลบของลูคัส อ่า ใช่ละ ไหนดูซิ เก็บของมา ดูซิว่าเอมิเซียจะจำอะไรที่นี่ได้หรือเปล่านะครับ ดูกัน โอ้โห เตียงนอนลูคัส นอนตรงนี้ อีก แล้ว
Spent the night here again.
ลูคัสนอนตรงนี้อีกแล้วสินะ
It must remind him of when
มันทำให้เขาจำได้ว่าเขาเคยอยู่กับลอเรนเทสมาก่อน อ่ะ ได้ผ้ามาชั้นหนังสือ
Picking up books.
ลูคัสควรจะเลิก
Them everywhere.
อ่านหนังสือเยอะๆได้แล้ว เพราะว่าหนังสือกระจัดกระจายพี่ไปหมดเลย มา เกลือนะครับ แล้วก็หนังสัตว์ แล้วก็โต๊ะนี้ ใครจำได้นะครับ part ที่แปดนะอันนี้
Lucas's face
สีหน้าลูคัสตอนที่บอกว่าเขาได้สร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมา
And Hugo.
และฮิวโก้ก็บอกว่า
Lucas,
เยี่ยมมากลูคัส
You're a sorcerer.
เจ้าคือพ่อมด <laughs> part ที่แปดเนาะอันนี้ ตอนที่ลูคัสสามารถทำไอ้น้ำยาได้เนาะฮิวโก้ก็ชมใหญ่เลยว่าเออเขาเป็นพ่อมดที่เจ๋งเป้งไปเลยเนาะอันนี้เอมิเซียก็เลยจำได้เนาะครับผมเนาะอันนี้อบอุ่นมาก โอ้แต่เสียดายว่ะฮิวโก้ไม่อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเอมิเซียโกหกน้องชายไปนะครับก็เลยให้อภัยไม่ได้อ่ะข้างล่างอันนี้ผมไม่ได้ให้ดูเนาะแต่ผมลงไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ มันจะเป็นหลุมศพนี่แหละนะฮะเออตอนขามาครั้งแรกมันจะไม่มีอะไรแต่ตอนนี้มันมีพิธีละนะฮะข้าขออภัยหากท่าน
If you know where Hugo is,
หากท่านรู้ว่าฮิวโก้อยู่ไหน
out of pity,
ได้โปรดบอกข้าที
or look after him.
หรือดูแลเขาถ้าท่านทำได้ โอเคเนาะก็อวยพรนะครับให้คนที่เคยปกป้องที่นี่เนาะมาคุ้มครองตัวเอมิเซียเนาะแล้วก็คนที่นี่เองนะครับวันนี้โต๊ะ craft เออว่ะ craft ของด้วย
The soup.
ซุปพวกนี้
Whose turn was it?
ตอนนี้ตาใครนะ
Melly?
เมลี่เหรอ
No, it doesn't smell peppery enough.
กลิ่นมันเหมือนไม่ได้ใส่พริก Thai ไปมากขนาดนั้น อ่ะเก็บเกลือมาครับ หนังสัตว์ แล้วก็โต๊ะครับแป๊บนึงนะ อันนี้แอปเปิลนี่นะ
Had so many apples.
เราไม่เคยมีแอปเปิลมากขนาดนี้มาก่อนเลย
Hugo would have made himself sick with them.
ฮิวโก้ก็จะทำให้ตัวเองป่วยแล้วล่ะ part ที่สองเนาะอันนี้ใครจำได้นะครับ ตอนนี้ฮิวโก้จะหยิบแอปเปิลมากินแล้ว แต่ว่าตอนนั้นมันเน่าแล้วล่ะนะฮะ โอเคมา craft ของกันดีกว่า มี string ที่อัพได้เนาะ material อัพได้ container อัพได้ instrument อัพได้ อ่าอัพอะไรดีเอ่ยตอนนี้ อันนี้ดีกว่า string จะไม่ส่งเสียงละ เออ จัดไปเลย โป๊ะเข้าให้นั่นแหละ
This should make things a little easier.
ทีนี้ก็ง่ายขึ้นเยอะแล้วอันสุดท้ายครับผมเพิ่มระยะเวลาในการคราฟของได้ไวขึ้นเนาะอันนี้มาจัดไปครับ
Well, that looks a lot better.
เรียบร้อย อัพต่อไม่ได้ละอีกนิเฟอร์ครับผมโอ้โหเหลือแค่หนึ่งเองเหรอวันนี้ อัพไวๆเลยโอ้โหไวมาก สิบสี่เต็ม max ไปแล้วจ้าเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูซิว่าข้างบนมีอะไร ตรงนี้ก็จำได้ผมตอนที่เรามาเจอเมลี่เนาะ
Roderick still hasn't been able to work because of the snow.
รถเด็กยังคง ทำงานไม่ได้เพราะว่าหิมะตก ก็ไม่ไม่แปลกใจละหิมะหนักขนาดนี้ ก่อกองไฟคงลำบากครับผม ก็เหลือที่เดียวแล้วที่เรายังไม่ได้ไปใช่ไหม
I want to stay here.
แต่ข้าจะอยู่ที่นี่
And what if...
อ่ะจริงเหรอถ้า
What if, what if, what if you stop living like an animal?
เกิด ถ้าเกิด อะไรอีกล่ะ เมื่อไหร่จะเลิกอยู่อย่างกับสัตว์สักที ทะเลาะอะไรกันอีกวะไปดูหน่อยสิ
Oh, um,
อ๋อ
hello, Amicia.
สวัสดีอมิเซีย
Hey.
ว่าไง
Sorry, am I interrupting?
ขอโทษนะ
Uh,
ข้าขัดจังหวะหรือเปล่า
no. Arthur was just saying he wants to leave.
ไม่ อาเธอแค่บอกว่าเขาอยากจะไปแค่นั้นเอง
Again.
Come on! I want us to stay alive, that's all.
ไม่เอาหน้า เขาต้องการให้เรามีชีวิตอยู่แค่นั้น
Like we've always done.
เองอย่างที่เราเคยทำไง
Listen,
ฟัง นะ
it'll be dark soon and we have to light the fires.
อีกไม่นานจะมืดแล้ว แล้วเราต้อง ก่อกองไฟ
Can you help me, Arthur?
Go on.
ช่วยข้าหน่อยนะอาเธอร์
Try not to annoy the hell out of her.
ไปเถอะ และพยายามอย่า ทำตัวน่ารำคาญให้เห็น
Now, why would I do that?
อีกล่ะ ข้าจะ ทำอย่างนั้นทำไม
Because you're a pain in the ass, that's why.
ก็เพราะว่าเจ้าวันน่ารำคาญยังไงนั่น
Oh, Lucas needs help with his chest.
แหละเหตุผล ลูคัสต้องการ ให้เจ้าเปิดหีบให้นะ
Yeah, right. He just wants to see me, that's all.
เขาแค่อยากเจอ ข้าแค่นั้นเอง
Oh.
<laughs>
All right. Ready when you are, Amicia.
เอาล่ะ พร้อมอะไรก็บอกนะอามิเซียโอเคปะไปเลยแล้วกัน
Come on, let's get the braziers in place, starting with...
เร็วเข้า ไปวางคบไฟให้เรียบร้อยนะเริ่ม
That one.
จากตรงนั้นใช่
Yes, I know. We've been doing the same routine for weeks, Amicia.
เราทำเหมือนเดิมมาหลายสัปดาห์แล้วนะอา มิเซีย
I'm sorry, it just helps me sleep better knowing the pit is secure at night.
ข้าขอโทษ นะ มันทำให้ข้าหลับสบายกว่านะถ้าข้ารู้ว่ามันปลอดภัยตอนตอนกลางคืน ทำไมมันไม่ขยับวะ ใครบ่นอะไรวะเนี่ย
So, um, what's up?
แล้วก็เอิมมีอะไรเหรอ
I feel old.
You look pretty good for an old person.
รู้สึกไม่ค่อย ดีเนี่ย อย่างนั้นก็ดีกว่ารู้สึกแก่แล้วนะ
Thank you.
Listen, I don't know your brother that well, but...
ขอบคุณ ข้าไม่รู้จักน้องชายเจ้าดีขนาดนั้นแต่ว่า
He would like you.
Really?
เขาต้องชอบ เจ้าแน่ๆ
You saved us.
จริงเหรอ
You were captured, you managed to escape.
ก็เจ้าช่วย ชีวิตเราไว้ตอนที่เจ้าถูกจับตัว
<laughs> You're like a hero from a book or something.
เจ้าหนีมาได้ เจ้าอยากกับฮีโร่ในหนังสือเลยรู้ไหม
Hero.
But he would have been sad to see you leave.
แต่เขาคงเสียใจมากเลยล่ะถ้าเจ้าไปเนี่ยอ่าข้าเข้าใจแล้ว
Ah.
ไอ้รถเด็กกันบ่นอะไรของมันวะ <laughs> อันนี้ขึ้นซับไว้ให้นะครับผมเนาะบทมันซ้อนกัน ผมไม่สามารถแปลได้ก็เลยก็ขึ้นซับไว้ให้แล้วกันเนาะอันนี้
There you go.
โอเคแล้วก็เก็บของมานะครับตรงนี้น่าจะหมดเรียบร้อย เหมือนรถดิกมีปัญหาว่ะต้องมาช่วยกันก่อน โอเคได้แล้ว
Is everything all right, Roderick?
เอ่อทุกอย่างโอเคไหมรถดิก ทุกอย่างโอเคดี ข้าต้องการให้ไอ้ของสิ่งเนี้ยใช้งานได้เฮ้ยใจเย็นก่อนสิ
Hey, calm down. If you break everything.
เดี๋ยวก็พังพอดีอ่ะ อ่าฮ่า ในที่สุด เราก็สามารถหมุนกระถางได้แล้ว
The Roderick method. Random, but effective.
วิธีการของรอดดิก มั่วซั่วแต่ใช้ได้อ่าฮ่าลองดูสิ
I intend to.
ได้เลย ปะ เอาล่ะทีนี้ปีนบันไดขึ้นไปข้างบนนะฮะ ไปหมุนให้
Right. You take that one?
เอาละ
I'll look after the other brazier.
เจ้าหมุนตัวนี้นะ เดี๋ยวข้าไปจัดการอีกฝั่งหนึ่ง ให้
Whenever you're ready.
มันเจ้าพร้อมนะ โอเคเดี๋ยวคุยกับรอดดีก่อนแล้วกัน
Hey, are you alright?
เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม
Uh, yes.
ใช่
Why?
ทำไมหรือ
That was pretty uh,
เมื่อกี้มันรุนแรงมากเลยนะ
intense.
Oh, the kicking, you mean?
ที่เตะเมื่อ ตะกี้เหรอ
My father was like that.
พ่อข้าเป็นแบบเนี้ย
I'm just carrying on the tradition now he's, um...
ก็แค่สืบทอดประเพณีท่านพ่อแค่นั้นเอง และตอนนี้เขาก็เอ่มช่างมัน
Anyway,
เถอะ
how about you?
แล้วเจ้าล่ะ
Oh, <sighs> I'm alright.
ข้าไม่เป็นไร
I miss the kid too.
ข้าคิดถึงเด็กคนนั้นเหมือนกัน นะ
Hey, you know what?
ว่าแต่รู้ไหม
We could always extend the search area.
ไว้เราค่อยสำรวจให้มันกว้างขึ้นก็ได้นะ
Roderick, there's no point.
ลอดริก หาไปไม่มีประโยชน์ หรอกนะ
It's been a month already.
นี่มันร่วมเดือนแล้วนะ
Let's... <sighs> let's just get the pit ready for the night.
เราแค่ จุดไฟให้เรียบร้อยในคืน นี้ได้ไหม
All right. <laughs> Arthur wants you all to himself, is that it?
เอา ล่ะ เขาว่าเธออยากทำกับเจ้าแทบ แย่
Just shut it, will you?
เงียบได้ไหมล่ะ
Dearest Amicia,
ถึงเอมิเซียที่รัก
allow this forlorn brigand to steal thy heart.
ให้อัศวินขี่ ม้าขาวตนนี้ ขโมยหัวใจเจ้า
Go take a bath. You stink.
ไปอาบน้ำซะไปเจ้าตัวเหม็น
How sweet a minstrel thou makest!
จีบ กันได้หว่าอะไรกันขนาดนี้
Let's go and make sure the brazier's right up to the edge.
เราไปกัน เถอะ ให้แน่ใจนะว่ากระถาง ไฟตรงขอบนะ
Nobody's going to be able to climb out of that pit.
จะไม่มี หนูตัวไหนสามารถปีนขึ้นมาข้างบนได้
The system is here for a reason.
The system won't stop trained soldiers.
กลไกที่นี่มีไว้ใช้งานแต่มันป้องกันทหารไม่ได้
Arthur, Melly is tired of running.
อา เธอร์ เมลี่ไม่อยากหนีแล้วนะ
Mélie and I are not people like you.
เมลี่กับข้าไม่ใช่คนเหมือนเจ้า
But perhaps Melly isn't like you either.
แต่ เผลอๆเมลี่ก็ไม่อยากเหมือน เจ้าเหมือนกันนะ
All right, I get it.
อ่ะ ก็ได้ข้าเข้าใจ
You handle the brazier on the ramparts. I'll handle these ones.
จะจัดการตรง ปราการทีนะ เดี๋ยวข้าจุดไฟอีกฝั่งหนึ่งให้ อ๋อตรงนู้นนะครับมา ปาใส่เข้าไป ปื้มเปิดไฟตรงนี้ด้วยอ่ะอีกอันนึง ปื้ม ต้องมานั่งจุดไฟอย่างนี้ทุกวันใช่ไหมเนี่ยมิเซียเออดีละ ถือว่าเป็นการป้องกันปราสาทอย่างหนึ่งนะครับ กลไกทำมาแบบนั้น โอเคมาเก็บของครับหิน มาปีนบันไดขึ้นไปข้างบนครับ
I'm telling you, I pushed it all by myself.
ข้าบอกแล้วไง ข้าด่าคนเดียวเลย
A cart the size of a cow.
รถเข็นขนาดเท่าวัวเลย
Laughing.
เลิกขำได้แล้วมันไม่ตลกหรอกนะ
I'm just imagining you pushing a cow.
ข้าแค่กำลังจินตนาการว่าเจ้าน่ะกำลังผลักวัวนะสิ
Honest, it was epic.
พูดจริง นะ
The rats were everywhere.
มันยิ่งใหญ่มากและมีหนูอยู่ทุกที่เลย
You see? Tell yourself that we have something here,
เจ้าเห็น ไหม บอกตัวเองว่าเราก็ มีดีเหมือนกัน
and we need people like you to keep it safe.
และเราต้องการคนอย่างเจ้า เพื่อให้ที่นี่ปลอดภัย
Let me think about it.
ให้ข้าคิดก่อนแล้วกันนะ ไปดันคบไฟนะครับไปตรงหลุมนี่เลย โอ เค
Right, I finished.
เรียบร้อยข้าเสร็จงานละ
Something wrong?
เป็นอะไรหรือเปล่าอ้าวเฮ้ย โอ้โหพูดแล้วก็มาเลยว่ะพวกหนู
Impossible.
เป็นไปไม่ได้โอ้โหเดี๋ยว ขึ้นอย่างกับน้ำท่วม เวละ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเฮ้ย โอ้โหล้น ออกมาดับไฟเฉยเลยโอ้ my god หนูฮอร์โด มันกลับมาอีกแล้ว
There are
พวกมัน
way too many.
มันเยอะเกินไปแล้ว เอมิเซียอาเธอร์
Run! Get inside!
วิ่งไปเลยเข้าไปข้างในก่อน
How can the pit have overflowed?
หลุมนี้มันล้นได้ยังไง
That's never happened before.
เนี่ย ไม่เคยเกิดขึ้นอย่างนี้มาก่อน เลย
Shit, I've never seen so many!
เวรแล้วไงเขาไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้
The ladder in the red area. If we can reach it, we'll be able to get to the tower.
บันได ในโซนแดง เราน่าจะขึ้นหอคอยได้
Use your brazier. I'll open a way for you on my side.
ใช้กระถางไฟ เจ้า เดี๋ยวข้าจะเปิดทางมาหาเจ้าเอง ตรงนู้นครับจุดไฟ โอเคปาใส่ครับผมปา มันก็เป็นเหมือนเดิมเอ้ยเดี๋ยวมีของสปอนกลับมาใหม่เก็บแป๊บหนึ่ง ต้องใช้ให้ผมอันนี้ พานี้น่าจะเปลือง Ignifer เยอะมาก
Get up! What? What are they doing?
เดี๋ยว พวกมันทำอะไรเนี่ย
They're regrouping. They're going to put the fires out.
พวกมันรวมกลุ่ม กัน มันจะมาดับไฟนะสิเวลาอเมเซียเอาไม่ทัน
Ignifer left.
ข้าไม่มี Ignifer เหลือ แล้ว
I, uh, there's nothing I could do.
ข้าทำอะไรไม่ได้เลยแต่ข้า
I'll manage.
จัดการเอง
I've done it before.
เพราะข้าเคยทำมาแล้ว ก็แค่เอา Ignifer ปาใส่หนูกันเองผมง่ายๆ ไปดันต่อไปครับอันนี้ โอเค เรียบร้อย ปล่อยเก็บของได้ เอาเต็มละ Ignifer craft ก่อนแล้วกันนะครับ เต็มสิบสี่ไปเลย นี่ด้วยนี่ด้วยโอเค ซัลเฟอร์ มาลงมาข้างล่างครับผมอันนี้
Oh, no, no, no.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เร็วเร็วหน่อย มันมาแล้วเดี๋ยวก่อน ป่าใส่โอเคเรียบร้อยกระจุยกระจายเลยทีเดียว เฮ้ย
Ah!
มันมาอีกแล้วตรงนี้
Demolish the ladder!
บันไดพัง แล้ว
Get to the one on the rampart!
ข้าต้องไปขึ้นฝั่งหอคอย
Holy shit! I thought you said this place was secure.
พับพาสิ ข้าคิดว่าเจ้าบอกที่นี่ ปลอดภัย
Hey, it used to be!
มันเคยปลอดภัยไง
Not good. This is not good.
ไม่ดีละ นี่แย่ มาก
To get to the ladder in the red area,
ข้าต้องขึ้นบันได บนเขตแดง
or I'll die here.
ไม่งั้นข้าตายตรงนี้แน่ๆ
Amicia, I'll get a brazier your way.
เอมิเซีย เดี๋ยวข้าจะ หมุนคบเพลิงมาหาเจ้าไ
Try to reach it.
ปหาให้ได้นะ
All right, I'm counting on you.
โอเคได้เลยข้าไว้ใจเจ้า ป่าใส่ผม มันมาอีกแล้ว เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทางขวาเรา บึ้มเข้าไปนั่นซ้ายก็มีโอเค ป่าใส่ กระถางมาละมา
There's a lit brazier here. Take cover.
จุดไฟกระถางเลยไปหลบตรงนั้น
Here we go. I'll get you to the ladder.
เอาละนะ ข้าจะพาเจ้าไปถึง บันได
Come on, you've faced worse before.
มันมาอีกแล้ว เจ้าเคยเจอแย่กว่านี้มาแล้วเอมิเซียสู้ๆป่าใส่ จะมาอีกไหม ไม่มีแล้วโอเค ตรงนี้ เก็บของมา
Hang in there. I'll move the other one to you.
รอก่อนนะ ข้าจะหมุนอีกอันหนึ่ง ให้
Please hurry!
เร็วๆหน่อย
Amicia! More swarming rats!
เอมิเซีย หนูมาอีกแล้วนั่นไงนั่นไงตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ป่าใส่ตรงนี้ด้วย
Worry, I'll get you out of there.
ไม่ต้องห่วงข้าจะพาเจ้าออกจากที่นี่ มาอีกแล้วเหรอตรงนี้ กระจายตรงนี้ด้วย บึ้ม อ่ะครับก่อนจะหมดแล้ว
Come on!
เร็วเข้าไปทางนี้ต่อ
One, one, One by one.
One by one นะผมทีละหนึ่งทีละหนึ่ง บึ้ม ตรงนี้ด้วย บึ้ม เราถึงแล้วโอเค บันไดตรงนี้
At last. Good Lord, I thought we'd never make it.
ใน ที่สุด นึกว่าข้าจะไม่รอดซะ แล้ว
You all right?
จะไม่เป็นไรใช่ไหม
Yes, thanks.
ใช่
It's up to you now.
ตอนนี้ขึ้นอยู่กับเจ้า แล้ว
The brazier on your side.
เอมิเซีย
I'll get you there.
กระถางจากฝั่งนู้นได้เลย
How are you doing?
เจ้าเป็นไงบ้าง
All right. I prefer being here than <laughs> down there.
ก็ดี อยู่บนนี้ดีกว่าข้างล่าง อะนะ
What the hell is going on, Amicia?
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยเอมิเซีย
Tried to get in before, but never like that.
มันเคยพยายามเข้ามาก่อนแต่ไม่ใช่ แบบนี้สิ
How come?
How do I know?
เป็นไปได้ยังไง
But it was almost like they were
ข้าจะ รู้ได้ยังไงล่ะ และดูมันเหมือนกับพวกมันบุกโจมตีนะ
attacking.
They're rats, not the English army.
อ๋อไม่เอานะพวกมันคือหนูนะไม่ใช่ทหาร
They know
อังกฤษ
what they're doing.
ข้ารู้นะว่า
I've only seen this once before.
พวกมันทำอะไร
At home,
แต่ข้าเคยเห็นไม่แค่ ครั้งเดียว
at the domain. Leave it to me.
เออแอมิเซีย
I'm a bit worried about this.
ข้าจัดการ เอง ข้าเป็นห่วงเหลือเกิน
I can't go any faster.
เข้าไปเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้ว มันยังจะมาต่อเรื่อยๆวันนี้มา
Shit! I knew we should have got out of
ไปทีนี้ ส่งอาเธอร์กลับไปก่อน ไปไปไปเลิกบน เดินมาถึงบันไดให้ได้
Mm.
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเดี๋ยวก่อน หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยโอ้โหไปไม่ถึงด้วย ปลาไอ้ติดเดี๋ยวก่อนเอาใหม่ ปื้มโอ้โหเกือบแล้ว ปล่อยผิดที่ผิด ทาง
More of them! They really want a piece of me!
มาอีกแล้ว
I don't believe it.
เราต้องการฆ่าจริงๆเนี่ย
What's happening? Why now?
เขาไม่อยากเชื่อเลยทำไมเป็นตอนนี้เนี่ย ไปดันต่อดันต่อ ใกล้ถึงบันไดแล้วพวกสู้ๆ
I'm here! We're nearly there! Come on!
เร็วเข้าเราใกล้ถึงแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ก่อน
You deserve a medal.
โอ้ โหดีนะขึ้นมาทัน
It's all right. Come on, let's go join the others inside.
เร็วเข้าเราเข้าไปหา คนอื่นก่อนดีกว่า
I hope they're all right. If the rats have got in.
ข้าหวังว่าเขาจะปลอดภัยนะ
Amicia,
เอมิเซีย
they're not kids anymore.
พวกนั้นไม่ใช่เด็กแล้ว นะ
They're used to it.
พวกเขาคุ้นชินหมดแล้ว
I don't want to take any more risks.
ข้าแค่ไม่อยาก เสี่ยงแค่นั้นเอง
I'm not going to lose anyone else.
และข้าจะไม่ยอมให้ ใครตายอีกแล้ว
What I'd really like is to be as far away from here as possible.
ที่ข้า จะทำตอนนี้ก็คือไปให้ไกล จากที่นี่ที่สุดให้ได้
Well, I'm not a magician, huh?
ข้าไม่ใช่นักมายากลนะ จุดไฟเรียบร้อยโอเคระวังนี้ครับรอเลยผมอินิเฟอร์ เอาให้เต็มสิบสี่ ตรงนี้มีของให้เก็บต่อโอเคมาผ้ากับเกลือนะครับมา let's go เข้าไปข้างในกันดีกว่า ปิดประตู โอ้โหรอดมาได้ทั้งสองคน
Are you all right? No. What the hell is going on?
จะไม่เป็นไรใช่ไหมมันเกิดอะไร ขึ้นเนี่ย
Arthur, did you get bitten?
อาเธอร์จะโดนกัดหรือเปล่า ไม่
We have to get out of here.
เราต้องออกจากที่นี่ก่อน
The castle was made to resist.
แต่ปราสาทถูกสร้างเพื่อป้องกันนี่
Lucas, there were never so many before.
นะ มันไม่เคยเยอะขนาด นี้มาก่อน
This is not a simple infestation.
นี่ไม่ใช่การระบาดธรรมดา ธรรมดาอีกแล้ว
What the hell is it then?
แล้วมันคืออะไรล่ะเจ๊ย อ้าวหนูเข้ามาเฉย อ๋อท่านหลอดนิโคลัส
This way! Quickly!
ทางนี้เร็วเข้า เอ๊ะว่าแถนมาได้ไงวะอันนี้ ไม่โดนหนูแทะ อ๋อฮิวโก้นี่เองครับผม มันจูงน้องชายแอมิเซียมาเลยว่ะ
Go and do what has to be done.
ไปซะ และทำในสิ่งที่เจ้าต้องทำ ไม่นะฮิวโก้ ไม่เอานะ
Hugo.
ฮิวโก้
Come on.
มาเร็วเข้า ตอนนี้ต้องหนีก่อนครับอันนี้ ฮิวโก้ไม่เห็นใจพี่แล้วอ่ะอันนี้
Hugo! It was him!
ฮิวโก้เป็นเขา
Ellie, what are you doing with that
It was
นี่เอง
door?
Hugo!
มันคือฮิวโก้
Amicia!
Get out of the way!
What have they done to him? The rats!
พวกเขาทำอะไรเขาเนี่ย
He, he, he was...
พวกหนูเขาสามารถ
He can control them. Yes,
เขาควบคุมได้ใช่เพราะมาคิล่าไง
Where does that go?
ตรงนี้ไปทางไหนเหรอ
Don't panic.
ไม่ต้องกลัวป
The castle was designed
ราสาทนี้ถูกสร้างมาเพื่อรับมือกับสถานการณ์นี้
Castle's falling apart.
ปราสาทจะพังหมดแล้ว
Getting through the
หนูฝ่าด่านป้องกันมาขนาดนี้ยังกับละลาย เนยเลย
Listen, I have to talk to Hugo. I can...
ฟังนะข้าต้องคุยกับฮิวโก้ จะบ้าหรือยังไงต้องออกจากที่
Here.
Amicia,
นี่ก่อนเอมิเซียเขาพูดถูก
he's right.
Go through!
อ๋อตรงนี้เองครับผมหลุมหลบภัย อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
No! No!
โอ้โหหลังแหวน ท่านหลอดนิโคลัส สลบคู่
Get to work.
โอ้โห ลากไปให้หนูแทะ
Hugo!
ทำงานซะ
Hugo!
Kill her,
ฮิวโก้ ฆ่านาง
or I will kill your mother in front.
ไม่งั้นข้าจะฆ่าแม่เจ้าต่อหน้าเจ้าเอง
Hugo, it's me,
ฮิวโก้นี่ข้าเอง
Amicia, your sister.
เอมิเซียพี่สาวเจ้า
Kill her, child.
ฆ่านางซะเจ้าหนูน้อย
Vitalis will keep you by his side.
และ บางที ท่านวิทาลิสอาจจะให้เจ้าอยู่เคียงข้าง อ่าโอเคให้ถอยหลังครับจากท่านนิโคลัสนะฮะ กดถอยหลังเลยแล้วกัน
Hugo, no!
ฮิวโก้ไม่เอานะ
Go on, child. She means nothing to you now.
ไปเลย เข้าเจ้าหนูน้อย ดังไม่มีความหมายสำหรับเจ้าอีก แล้ว
I'm looking for you everywhere.
ข้าตามหาเจ้าทุกที่เลย
What are you waiting for?
จะจะรออะไรอยู่ล่ะ
Cross the damn threshold, carrier!
ข้ามขีดจำกัดนั่นสิเจ้าพาหะ
Don't listen to him, Hugo!
อย่าฟังเขานะฮิวโก้
Enough. I'll let your rats have her.
พอได้ แล้ว เดี๋ยวข้าจะให้หนูแทะนาง เอง
Touch him, you bastard!
อย่าแตะต้องตัวเขาไอ้สารเลว
Bastard! He gave himself up because you betrayed.
สารเลว เหรอ เขามามอบตัวเพราะว่าเจ้าทรยศเขา
Thanks to him, Vitalis will soon be the sole carrier of the Macula.
เป็นเพราะ เขา อีกไม่นานวิทาลิส จะกลายเป็นพาหะมาคิล่าเพียงผู้เดียว
What? No!
อะไรนะ
Hugo is the only carrier!
ฮิวโก้เป็นคนเดียวไม่ใช่เหรอ
What?
เคยเป็น
Blood now flows through the veins of the Grand Inquisitor!
แต่เลือดเขาตอนนี้ ไหลเวียนอยู่ในเลือดของท่านหัวหน้าทหาร
Arthur, no!
อาเธอร์ตอนนี้เลยกดเข้าไปพวก ตายซะ
Burn in hell!
ไปลงนรกซะนั่นแหละเรียบร้อยโดนหินทับตาย <laughs>
We got that bastard!
เราฆ่าไอเวนี้ได้แล้ว
Amicia.
เอมิเซีย โอ้โหฮิวโก้ ควบคุมหนูได้แล้วตอนนี้
Arthur, go make sure he's dead.
อาเธอร์ ให้แน่ใจนะว่า เขาตายแล้ว
I have to... I have to speak to Hugo.
ข้าจะ ข้าจะไปคุยกับฮิว โก้
Go ahead. I'll take care of him.
งั้น ไปเลยแต่ข้าจัดการเขาเอง
Hugo?
ฮิวโก้
Hugo,
ฮิวโก้
I just want to talk to you.
พี่แค่อยากจะคุยกับเจ้าแค่นั้นเอง
He can't hurt you anymore, Hugo.
เขาทำลายเจ้าไม่ได้แล้วเห็นไหมดูสิ
Look!
เดี๋ยวเข้าอาเธอร์ยกหินขึ้น มา
All right, all right.
เอาละเอาละ
I won't move.
ข้าไม่ขยับแล้ว
You come here.
เจ้ามาที่นี่ มาเร็วเข้า
You lied to me!
เจ้าโกหกข้า
No!
ไม่
No! I...
ไม่ข้า
Hugo.
ฮิวโก้
I was trying
ข้าแค่พยายามจะ
to protect you.
พยายามจะปกป้องเจ้าข้าได้โปรด
I...
Lied to me!
เจ้าโกหกข้าอ้าวเฮ้ยเอมิเซียโอ้โหสละตัวเองว่ะ ไม่นะ โดนรับประทานคู่หรือเปล่าอันนี้ โอเคยังอยู่ครับ โอ้โห ฮิวโก้ปกป้องเอมิเซียอีกแล้ว
You did it.
เจ้าทำได้เอมิเซีย
You passed.
เจ้าผ่านแล้ว เอาเฮ้ยเดี๋ยว ไม่นะ อาเธอร์ไม่โอ้โหอาเธอร์ตาย
You are no longer any use to
เจ้าไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับข้าอีกต่อไปแล้ว ไม่นะมันจะมาฆ่าเราแล้ว เก็บของเก็บของเก็บของเร็ว ทำอะไรต่อวะทีนี้ ซ่อนตัวเหรอ
Hugo, he must see us.
ฮิวโก้ เขาต้องไม่เห็นเรา
We have to get out of here, Amicia.
เราต้อง ออกจากที่นี่นะอามิเซี
My blade is still warm,
ย ดาบข้ายังอุ่นๆอยู่เลย
as you will soon find out.
แล้วเดี๋ยวเจ้าก็รู้เองอีกไม่นาน
The rats,
เดี๋ยวก่อนนะพวก หนูเขาเชื่อฟังเจ้าใช่หรือเปล่า
they obey you, don't they? There must be some of them nearby somewhere.
มันต้องมีพวกมันหลงเหลืออยู่ตรง นี้สิ
They're here, but they're afraid of the fire.
เขาอยู่ที่นี่แต่ เขากลัวไฟ
We'll get them out then. We need those rats.
Where are you, eh?
โอเคเราต้องดับไฟ โอเคตอนนี้พวกหนูติดกับอยู่ในกองไฟแล้วทีนี้ต้องดับไฟมันก่อน ได้เลย
He died
ดับไฟซะ
directly into my eye.
เขาตายต่อหน้าต่อตาข้าเลย โอเคตรงนี้ด้วยป่าใส่โอเคหนูมาแล้วทีนี้อิมพีเรียลกับผมสามารถเรียกหนูมาจัดการหลอร์ดนิโคลัสได้เนาะอันนี้โอ้โหแต่มันหนีไปที่กองไฟแล้วว่ะ ไอ้นี่มันฉลาด เจ้าวิ่งหนีไปได้ไม่ไกลหรอก งั้นก็ปาไปใส่ตรงนี้ โอเคหนูมาอีกกองหนึ่ง
Well, well,
ดับไฟ
look who it
ดูซิใครมา มึงมาเลยพวกมึงมาเลยนั่นแหละทีนี้ มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ ลากพวกหนูมา มานี่ก่อน ตรงนี้พวกโดนแดก <laughs> ไม่ ไอพวกวัชพืช โอ้โหดาบไฟ มันฆ่าหนูกูทิ้งเลย เวรละ ยังไงต่อวะเอานี่กัน ดับไฟต่อหน้ามันเลย
All right.
อยากเล่นกันนักใช่ไหม โอเคไฟดับอย่างนี้
Killed them all.
พวกหนูไอมิเซีย เขาฆ่าทิ้งหมดเลย
We'll find more of them.
ไปพวกหนูมาแทะเลยพวก เร็วเข้าโอ้โหเดี๋ยวกองไฟด้วยก่อนหนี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  ไม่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 นี่นี่ก่อนตรงนี้ก่อน ดับไฟโอเคพวกหนูมานี่ มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย เดี๋ยวดับไฟไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ต้องดับไฟก่อน โอเคไฟดับอย่างนี้สวย ไปพวกหนูแทะมันเลย ไม่ถอยไป ไม่
She refused
ถ้าหากเจ้าไม่อยากตายแล้วก็
I shall bring
ข้าจะเอานรกมาหาเจ้าเองชิบหายแม่งกลายเป็นโกสไรเดอร์ไปแล้วจังหวะนี้ เขาฆ่าทิ้งหมดเลย โอเคมาดับไฟดับไฟก่อน ตรงนี้ เรียกหนูขึ้นมาโอเคนั่นแหละ ดับไฟตรงนู้นด้วย โหต้องหาทางว่ะอันนี้ ดับไฟมาให้ได้ ปาใส่โอ้มันปัดเลยว่ะอันนี้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องซ่อนตัวก่อนครับ ซ่อนซ่อนตัวก่อนแล้ว โอเคตรงนี้ตรงนี้ วนหลังเลยวนหลังเลยวนหลัง เจอแล้วปาใส่ดับนั่นแหละทีนี้หนูไปแทะเดี๋ยวนี้เลย เร็วเข้า ข้ามาหาแล้วนั่นไงมาหาหนูก่อนพวก ฟันไม่ได้จังหวะนี้ยังไง เรียบร้อย อวสานท่านลอร์ดนิโคลัส ไปลงนรกซะมึง <laughs> โอ้โห
Amicia!
แอมิเซีย
Arthur!
อาเธอร์
No, no, no!
ไม่ไม่ไม่
Arthur!
อาเธอร์
I'm going to kill him.
ข้าจะฆ่าเขา
Tear them apart.
ข้าจะฆ่าให้หมด
Melly, I'm...
Just shut up,
เมลี่ ข้า
all right?
Stop it, please.
เงียบนะ
I'll kill them all.
ข้าจะฆ่าให้หมด
I'll burn their fucking banner!
Mélie,
ข้าจะฆ่าทั้ง โคตรเลย
you'll never make it.
เมลี่จะ ทำไม่ไหวหรอกนะ
What about you?
แล้วเจ้าล่ะเจ้าได้อยู่ตรงนี้เหรอ
You're just gonna stand there? Just wake up!
ตื่นได้แล้วดูสิ
You don't know what you're saying.
I do know we're getting killed!
เจ้าไม่รู้เจ้าพูดอะไรข้า รู้ว่าคนของเราจะตายทีละคน
One by one! They got my brother!
พวกเขาฆ่า น้องชายข้า
Your father!
พ่อของเจ้า
Yours!
ของเจ้าก็ด้วย
There's nothing left!
เราไม่เหลืออะไรอีกแล้วไม่เหลืออะไรเลย
She's right.
นางพูดถูกนะ
Amicia,
แอมิเซีย
this is crazy.
นี่มันบ้า ชัด
Five of us.
เรามีกันห้าคนแต่สู้กันทั้งกองทัพเนี่ยนะ
Against... Against an army.
I think there are a lot more of us now.
ข้าคิดว่าเรามีมากกว่านี้นะ
Has... Has he passed the threshold?
เขา เขาผ่านขีดจำกัดแล้วเห
Yes,
รอ
I believe so.
ใช่ข้าคิดว่างั้นนะ
Hugo, what do you want to do?
ฮิวโก้ เจ้าต้องการทำอะไรเหรอ
I want to save Mommy.
ข้าต้องการจะช่วย ท่านแม่
That changes a lot of things.
อย่างนี้ก็ได้เปรียบขึ้นเยอะ เลย
Even if it kills us,
ไม่ว่ามันจะฆ่าเรา
what have we got to lose?
Us?
แต่เราจะมีอะไรเสียอีกล่ะ
Nothing.
เราเหรอ
But Vitalis.
ไม่มี แต่วิทาลิส
Now we can stop him.
ตอนนี้เราหยุดเขาได้แล้ว
So let's go.
ดังนั้นเราไปกันเถอะ
To the death.
สู้จนวันตาย
To the death.
To the death.
สู้จนวันตาย